สวัสดีนะทุกท่าน คนบาเห็ดก็กำลังทำกับข้าวอยู่ เดี๋ยวผมก็จะเก็บของนะทุกท่าน อ่า เก็บของดูอุ้ยซาเล้งยาวเลยทีนี้ <laughs> ดูทุกท่าน เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้หาเอาแผ่นตัวนี้มาปูนะครับ มาปูให้มันสวยงามเรียบเนียนนะครับ อืม แจ๋วเลยทุกท่าน อืม แจ๋ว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  มา ก็จะเอ่อเก็บของนะ เก็บของทุกท่าน ของเต็มเพียบเลย พลุงพลังเลย ยังไม่เสร็จ ทุกท่าน เก็บไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ
ที่นะสองเส้นนะ
อืม หมากัดกันสนั่นเลย ดูตัวไหนแล้วกัดกันนะ ลุยจนค่ำเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ เออ เก็บงานพี่น้องเอ๋ย พรุ่งนี้ค่อยมาลุยต่ออ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านที่ชาแนล ไหนก็กินข้าวท้องนะคะหลังจากที่ทำงานทั้งวันเสร็จแล้วก็ทำกับข้าวมาแล้วนะคะ แกงปลา ตัวนึง ปลาช่อน ที่พี่บ่าวไปหามา
เจอหรือเปล่า
เจออะไร
ปลามันซ่อนนะ บอกว่าปลาซ่อน
ปลาช่อนปลาช่อน
อืม พรุ่งนี้ลุยต่อ พรุ่งนี้ทำให้เสร็จชัวร์ทุกท่าน
ตัวนี้
เวลาเดินทางไปโน่นไปนี่ก็สะดวกแล้วทีนี้ ก็มีหลังคา มีหลังคาเราจอดตรงไหนมันก็มีร่มนะทุกท่าน สบายเลย เวลาฝนตกอะไรมาก็ ไม่ต้องกลัว ว่าผมพอทำหลังคาเสร็จผมจะทำกัน เขาเรียกอะไรนะไอ้ผ้าใบที่มันม้วนขึ้นม้วนลงได้อะ เออเผื่อเผื่อฝนตก นะทำมาไว้ เอาฝนตกเราก็ม้วนลง นะแล้วก็ปล่อยลงพอไม่มีฝนเราก็ รูดขึ้น อ่าอย่าทำอย่างนั้นนะทุกท่าน เพราะต้นทุนมันถูกนะเวลาเราขี่รถซาเล้งไปลุยงานนะ ถ้าเราขี่รถกระบะมัน หนึ่งเวลาเราขนเหล็กขนอะไรมันลำบากนะทุกท่าน รถกระบะมันสีมันจะถลอก นะฮะส่วนรถซาเล้งเนี่ยถลอกไม่เป็นไร ว่ามัน ไม่ได้ไอ้นี่ค่าซ่อมมันไม่ได้แพง รถกระบะในสีถลอกทีเนี่ยโอ้ยค่าซ่อม มา เข็นเข้าไปในห้องเก็บของ เก็บของของผมก็เหมือนกระเป๋าโดเรมอนนะท่าน มันยัดทุกอย่างเข้าไปในนั้น อืม อืม นะ โอเคครับผม ก็เรียบร้อยนะ เก็บของนะครับ เดี๋ยวกวาดเอาพวกเศษเหล็กเศษอะไรออกที่ผมตัดนะทุกท่าน ฝากไว้ที่นี้ก่อน สวัสดีครับ